คลิปนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปตามรีวิวเด้อค่ะ มื้อนี้สิไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือซุ้มโจรว่าซั่น เขามานั่งแล้วค่ะ นี่เด้อค่ะโจร โจรนี่คือบ่ทันโกนหนวดเด้อค่ะ นั่งถ่านะคะ สั่งแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวเรือหม้อไฟนะคะ มาแล้วจ้า เนื้อเคิ่งหนึ่ง หมูเคิ่งหนึ่งจ้า มีเส้นมาให้ห้าชนิดนะคะ เบิ่งเอาตามนี้เลยค่ะ ห้าก้อนเน้นๆ เลยจ้า หมูเน้นๆ เนื้อเน้นๆ จ้า อ่ะ โจร ซิมเบิ่งเลยจ้าโจร อ่ะ ลองเบิ่ง เขามีน้ำจิ้มมาให้นะจ้า เป็นน้ำจิ้มพริกเกลือ เอ้ย บ่แม่น พริกบักนาวนี่นะจ้า <laughs> โอ้ย ฟงบุกๆ เลย มา ฉันชิมเองก็ได้จ้า ให้ผู้อื่นชิมมันก็บ่ฮู้นะคะ จิ้มไปเลยจ้า น้ำจิ้มจ้า ชิมค่ะ อ้าว อ้ายข้างหลังคือแนมข่อยแท้ <laughs> แซ่บจ้า อ้ายแซ่บ อ้ายแซ่บคือหนูบ่ ลมก็พัดแฮงแฮงมื้อนี้ เบิ่งผมติล่ะ มา ต่อไปก็ลุยเส้นเลยจ้า กินแบบบ่รีรอ อู้ ฮ้อน เฮ้อ <laughs> กินบ่แม่นไผสิมาแย่งกิน อุ้ย น้ำซุปเขาได้เด้อจ้า ถ้าถามแล้ว เนื้อกับหมูมักหยัง มักเนื้อเด้อจ้า มันจะเป็นแบบก๋วยเตี๋ยวเรือเนาะ ที่มันแบบใส่เลือดนำข้นนะจ้า โอ้ย น้ำลายกระเหย พากไปน้ำลายเหยไป อ่ะ ลูกชิ้น ลูกชิ้นดีนะคะ ร้อนดี <laughs> บ่จ้า นอกจากฮ้อนเลย เพราะว่าคือแบบ เราไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันเป็นลูกชิ้นที่มีแป้งอะ คือแซ่บ คือผ่านจ้ะ อะ อันนี้ค่ะ ส่วนโตมักแฮงวุ้นเส้นนะคะ กินไปเลย กินไปเลย กินแบบว่ามันหิวตายมาแต่ไส ว่ามันบ่ได้กินข้าวเช้าพุ้นล่ะจ้า ผักก็ม้วนใส่ม้วนใส่ หายก็ควรกินหญ้าได้เด้อจ้าพี่น้อง มา ให้เพิ่นชิมนำ บัดทีนี้ว่าหันให้เพิ่นถ่ายให้ <laughs> ชิมเบิ่งกันนะลุง โอ้ ได้บ่ลุง ได้บ่ ได้ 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 อร่อย อร่อย เพิ่นว่า อ่ะ ข้อยก็กินต่อบัดทีนี้ โอ้ย มันได้บรรยากาศแฮง ลมก็พัด สังเกตใบไม้ข้างหลังเนาะจ้ะ ปลิวว่าซั่น หัวเฮาก็ฟูว่าซั่น เอากิน กิน กิน สองคนเด้อจ้า หม้อนี่กินสองคน สภาพ <laughs> หมดเสย <laughs> อ่ะ บ่หมดปานใด ยังเส้นอยู่ก้อนหนึ่งจ้า ตอนแรกคิดว่าจะห่อ ถามเขาเจ้าว่าห่อได้บ่ ได้ว่าซั่น สรุปแล้วบ่ได้ห่อจ้า เกลี้ยงแอดแสด เกลี้ยงออดสอด อุ้ย มื้อแลงบ่ต้องกินข้าวแลงกันละจ้าเนี่ยค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเรือซุ้มโจร พิกัดเสนาค่ะ